อ๋อโอ้โหตังอยู่ข้างล่าง เป็น ใครคานไปข้างล่างในหมดเลยนะตัง ถึงแล้วครับมอนอังครับ อยู่ฝั่งซ้ายนะฝั่งซ้ายเราก็จะมีเป็นร้านขายไก่ ประมาณสักกี่นาทีดี
นี่ไม่ใช่ร้าน
อ่า
ร้านดังๆเขา
ร้านดังๆอยู่ด้านซ้ายเนาะ วันหนึ่งห้าร้อยตัว อ่าอันนี้
เออร้านนี้มั้ง
ไหนนู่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 น
โอเคโอเค
ร้านนู่นครับ เราจะไปกินร้านดัง
เออเนี่ยแหละที่เขาลงมาเยอะๆ
อันนี้ชะมูไอเนี่ย
เออเนี่ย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 
เออยีรุ่น
ฮะ
ยีรุ่น
อีลุน
ยีรุ่น
ยายลุน
ยีรุ่น
อ๋อเป็นร้านไก่ยายลุนนะครับวันนี้เราจะมาดู เขาขายไก่กันนะครับไม่รู้ว่าตัวเท่าไหร่เท่าไหร่ประมาณมอน
เออ สองร้อย
อ๋อประมาณสองร้อยอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันฮะ แล้วมากินเรามาดูร้านไก่ร้านดังครับ อ่า อ่าเดี๋ยวเราไปดูดูจำติ้งนะจำติ้งนะ อ่าแล้วเราไปดูร้านไก่ร้านดังครับที่นี่ เขาจะขายประมาณตัวละสองร้อยบาทนะ โอ้ นี่ไงไก่ มอนอังครับมองอังตัวใหญ่เท่าไหร่ประมาณเนี่ย เนี่ยเท่าไหร่ประมาณเนี่ย ฮะ
แต่ปีหมื่น
อ่าปีปีหมื่นนะ
ห้าหมื่นเจียง
อันนี้ปีหมื่นนะ
ปีหมื่นเจียงปีหมื่นหมื่นเจียง
อ่า อ่า หมื่นเจียง
ตามคุยกันตก
อืม ก็แล้วแต่ว่าตัวใหญ่ตัวเล็ก
สองหมื่นก็สองร้อย
อืมสองร้อย แล้วก็เขาจะมีที่นั่งกินอยู่ตรงนู้นนะตรงนี้เขาไปเลือกตรงนู้นแต่ตรงนี้เรามาดูดูไก่นะวิธีการย่างไก่เขานะฮะโอ้ไก่เขาจะเป็นแบบนี้ครับ วันหนึ่งวันละห้าร้อยตัวนะ ปั๊มร้อยตัวเนี่ย โอ้เป็นไก่ที่เป็นแบบว่าขายเยอะมากนะมันจะมีแบบ อันอันนี้นี่ไก่หรือเป็ด เฮ้ยอันนี้เป็ดเหรอ เอาอันนี้จะเป็นเป็ด โอ้มีเป็ดด้วย นี่ฮะเป็นไก่นะครับ แล้วเสร็จแล้วก็ต้องเลือกฝั่งนู้นนะเดี๋ยวเราไปดูเลือกฝั่งนู้นฮะตรงนี้เป็นไก่นะครับเดี๋ยวไปดูฝั่งนู้นเนาะ ไป โอ้ฝั่งนี้ก็จะมีพวกตับพวกอะไรขายย่างด้วยอ๋ออันนี้ก็มีต่างหาก
มีน้ำจิ้มเขา
โอ้
เห็นไหม
โอ้ก็ทานน้ำจิ้มไปพร้อม อืม นี่ฮะ อ๋อตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เขาไอ้นั่นแล้วนะครับร้านนี้น่าจะเป็นร้านยายลุนนะนี่มันเป็นของร้านยายลุนเขา นะฮะนี่เขาขาย โอ้มีขายสองฝั่งเนี่ยฮะ โอ้โห เออ ก็เป็นยายลุนเหมือนกันนะ เป็นไก่ไก่ย่างครับร้านดังของที่นี่นะ ขายจนแบบว่าบ้านหลังใหญ่หลังโตนะอยู่ข้างหลังเนี่ยนี่ฮะไปดูบ้านเขาหลังนู้นบ้านเขาอยู่นู่นนะก็ขายจนเป็นบ้านหลังใหญ่ไปแล้วนะ
มีปากเป็ดด้วยอยากไก่
เออ โอ้โหมีปากเป็ด
นี่
มี
ปากเป็ดคือ
อ๋อนี่ครับมีขายปากเป็ดด้วย โอ้โห มีเป็ดแล้วมีไก่นะอันนี้มันเป็นไก่ตัวย่อๆเนาะตัวน้อยๆอืม โอ้แล้วนี่เป็นกระมังไก่ที่ยักไว้อันนี้เป็ดนะมอนนะอ๋อมอนเหมือนกัน อ๋อมอน โอ้ดูคนนั่งกินฮะ ป๋าจัดเลยไหม <laughs> เอาเอาตัวไหนดี
มา เอา
ดู
ตัวตัวใหญ่
ดูมันจะออกไม่ไหม้เนาะ
อืม
แสดงว่าคนที่นี่เขาชอบกินแบบไม่ไหม้นะ กินแบบนะ เขาจะไม่ได้กินแบบเหลืองๆแบบบ้านเรานะ
ใช่
เขาจะกินแบบ เกรียมๆนะเกรียมๆอืม
เขาก็จะคัดเอาเลยว่านะ ชอบแบบไหม้หรือชอบแบบไม่ไหม้ แต่ถ้าอันนี้มันจะฉ่ำมันจะไซส์ใหญ่
อ่าจะฉ่ำ
เอาตัวไหนดี
ก็ตัวนั้นน่ะ
เอาตัวนี้เลย
นะครับอันอันนี้ อ่าเสร็จแล้ว อันนี้มีตัวใหญ่กับตัวเล็ก อ่านะ แล้วก็จะมีเขาจะมีเครื่องเคียงนะเป็นเครื่องเคียงก็จะมีเป็นพวก ขิงดองนะ ขิงหรืออะไร มันจะเป็นขิงกับแตงกวานะแล้วก็มีถั่วงอก
กินนี่กินตัวใหญ่เลย
อ่าก็กินตัวนั้นนะ อืม กินสี่คน อันนี้สับสับให้หน่อยนะคนสับสับให้หน่อยนะ <laughs> สับสับให้หน่อย
เอานู้นไหมเอา
อืม อ่าอ่า ครับหยิบมาได้เลยครับแล้วเขาคิดตังค์ทีเดียว เดี๋ยวป๋าคิดตังค์ นี่ อันนี้จะเป็นแนวไส้
ใช่ที่ไหน
อันนี้เป็นตับ
ตับ
โอ้ตับเขาไอ้นี่เอ้ยมันมันกั้นด้วยอะไรไม่รู้
อืม ไม่รู้น่าจะเป็นหนังมัน
อ๋อหนังหนังหนัง
หนังพัน
หนังพันอ๋อแต่ที่นี่เขาจะกินไม่ไหม้จริง
อันนี้หนัง เออ
เอ้ยทำไมมีกลิ่นแก๊สด้วย
แก๊สจากรถนี่แหละ
อ๋อรถมันรั่วนะ
ลองเอามาสักสามไม้
อ่า สามไม้
ไม้เอาตับ
อ่าตับเนาะ
ตับมาเอาตับเอาอันนี้ดีกว่า
เอออันนั้นมันไหม้เกิน
เออ
คือที่นี่เขาจะนิยมกินแบบไม่ไหม้เนาะ
เอานี่ดูอ่าเอานี่ดู
อันนี้เป็นไส้อืมไส้ครับ
เอาเอา เออเอามาพลิกแล้ว
อ่าเอาป๋าป๋าถือดีกว่าเดี๋ยวผมทำร่วง อ่ะ <laughs> ไปจ่ายตังค์วันนี้ป๋าเลี้ยงอีกแล้วครับ <laughs> อ่าแล้วไก่ที่เราเลือกไว้นะก็สับให้แล้วฮะ สับโอ้คนกินเต็มร้าน คนกินเต็มร้านเลยฮะ อืม อย่างเงี้ยเดี๋ยวเรากินโชว์นะกินโชว์กินไก่โชว์นะ อ่าเราอยู่กัมพูชาเนาะเรากินไก่โชว์กัน นี่ ขายดีจริงๆ เนี่ยขายจนสร้างบ้านหลังใหญ่หลังโตฮะวันนี้ คนกิน เดี๋ยวคอยดูว่าเขามีน้ำจิ้มมีอะไรให้เราหรือเปล่า อ๋อนี่ไงเสร็จแล้วได้จาน โอ้ อ๋อโอ้ตังอยู่ข้างล่าง เป็น ใครคานไปข้างล่างในหมดเลยนะตัง นี่ฮะไก่ เดี๋ยวเขาเช็ดโต๊ะให้ฮะคือที่นี่ อ่าการกินนะฮะเสร็จแล้วเขาจะทิ้งไว้ข้างล่างเลยนะ โต๊ะจะสะอาดฮะ
เอาปลาคอมาสักสองสามตัวเลยผมอยากลองดูปลาช่อนน้อยๆช่อนนาเขาเนี่ย
เอาสักตัวเดียวก็พอมั้ง บอกอันนี้เอาอันนี้มวยเนี่ย ไกลไกลเนี่ยเออมวยมวยน้อยๆเอาตัวไหนอันนี้ก็ได้อันนี้อันนี้ เมียนนะ เมียนนะ อ๋ออ๋อ เอาเอาตัวหนึ่งเอาเมียนตัวหนึ่ง อ่ะ เดี๋ยวเรา เรียกคนขับกินด้วยป่ะ มายำยำ โอ้ เป็นยังไงบ้าง
มันออกหวานหวานนิดๆอืม
เนอะ อ้าวใครใครบอกว่าจะกินโชว์
นี่
กินโชว์นี่เขาบอกว่าขายไก่แป๊บเดียวครับสร้างบ้านได้หลังหนึ่งเลยนะเขาบอกหลังเป็นล้านนะ <laughs> อยู่ข้างหลังแล้ว
ลองผม ชิมดูชิมดู
เอาละครับ
อ๋อเลยชันครับ
อ๋ออ้าวอันนี้ของผมเหรอ
เอาน้ำอะไรคะ
อ๋อ ผมขอน้ำเปล่าแล้วกันนะพี่จูผมขอโทษนะครับขอบคุณครับ พอดีลืม
บ้า
นะอ๋อขอบคุณครับอันนี้เป็นปลาช่อนนะเป็นปลาช่อนเออ
ลองดู
อ่าเดี๋ยวปลา เขาไม่มีน้ำจิ้มเนาะ
อืม
โอ้นั่นเขากินมือกันเลยครับก็กินปลาช่อนก็กินมือกันเลย อ่าแล้วก็ หรือว่าน้ำจิ้มเออ เราไม่ได้บอกเขาหรือเปล่า อ่ะไม่เป็นไรลองชิมก่อน
มันออกหวานแล้วนะผมว่า
อ๋อมันออกหวานแล้วใช่ไหม
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวผมมาสนใจไอ้นี่ ไอ้นี่มันเป็นเป็นตับก็จริงนะแต่ว่ามันมี มันมีไส้มาพันรอบ <laughs> เอ้ยำยำ อ่าเนี่ย อันนั้นน้องเนเน่เป็นไงครับ <laughs> ดูสภาพอ่ะคนไทยอาจจะไม่ดูแล้วมันมันเนาะคนไทยอาจจะกินแบบเหลืองๆไม่กินแบบไม่ไหม้ดำๆแบบนี้นะ
อืม
<laughs>
กินได้ของเล่น
อืม
ของกินไม่ของเล่น
เอ้ยมันเป็นเลือดแบบแข็งๆได้ไงอืมอ๋อมันตับไก่ อ๋อมันน้ำจิ้มจริงด้วยอืม
จิ้ม
น้ำจิ้มสองอย่าง
อืมผมจิ้มกันสามคน
อืม นี่เป็นน้ำจิ้มเขาครับ
ลอง
เหมือนน้ำพริกหนุ่ม
มันอ้างมันอ้างมีล้น
อืม
จิ้มไปเลยลูก
បាទដល់ណា
อืม
បាទ ចឹងនេះอะไรไทยกับชอบฮอมมันមួយទៅនេះไทยอ่ะคนไทย បាទ បី
อ๋อเขาไม่แยกมาให้ต่างหากอีก
อืมแกเอาอะไรมาจะไอ้เต้า
อืม อ๋อน้ำจิ้ม
มีสปานไงดิ
อืม
โสดไหมนี่ไม่ได้แต่โสดอะไรบ้างเลย
อืมโอเค
นี่อะไรนี่อะไร
เอาไปป่ะ
อ่า น้ำพริกพริกไทย
อ๋อไอ้รสดีนะ
น้ำพริกพริกไทย ใช่รสดี อ่าเดี๋ยวผมเข้าน้ำจิ้มมาให้ต่างหากนะครับ โอ้แล้วมีเครื่องเคียงนะมีมีผักดองอ่ะยำยำยำมา
ขึ้นขึ้นขึ้นบ่าย
กินข้าวไหม
กินข้าวไหมเอาข้าวไหมออนออน <laughs> อ๋อ
จุ๋มเอาไหมข้าวไม่เอา
ไม่เอา อ่าแล้วยังอยู่มีโฮบายอ่ะเอาดิ
อืม
อืม อ่าชิม อ่าเดี๋ยวดูน้ำจิ้มหน่อยนะว่าน้ำจิ้มมันจะเป็นแบบไหน
เออกินไปกินด้วยมือนี่แหละอร่อยดี อืม
เหมือนป๋าบอกเลย เหมือนน้ำพริกหนุ่ม <laughs> อืม อืม เป็นน้ำพริกใส่น้ำมะขามนะอืม
อืมไก่บ้านมันก็ใจนี่ เอาขับปลาเออไร
ត្រី
อืม
อืม เราไปดูบรรยากาศร้านเขาแล้วกันเนาะ อืม
กลิ่นนี้เลย
กินบ้านเราไหม
ได้กลิ่นเหมือนปลาช่อนย่างกับริมบ่อน่ะ
มันจะก่อนเลยใช่ไหมฮะ
อืม
มันมีกลิ่นขี้โคลนไง
อืมใช่ใช่ใช่ คุณเคยวิทย์ปลาในบ่อแล้วคุณเอามากินไอ้กินนี้เลยเนี่ยกินเนี้ย
ใช่ใช่ใช่ หรือไปช่อน อ่าเดี๋ยวคราวนี้ผมจะลองชิม
แต่ว่ามันไม่มีช้อนมีอะไรกินมือนี่แหละ
ถ้าเขากินมือกันนะครับ เป็น
คันนี้แท็กซี่คันนี้เขาซิ่งเลย
อืมแล้วรีบอ่ะรีบอ่ะ มากินดิยำดิ
อืมเลยเลย
อืมไม่กิน
ไม่ได้ค่ะ
นี่ไก่ครับไก่ไก่ไก่ <laughs> มันก็เหมือนบ้านเรานะ
อืม แต่ความดิบมันมีเยอะกว่า
อืม
ឆ្ងាញ់ឆ្ងាញ់
อืมอืมอืมโอเคอยู่ มันจับเราเอามาเยอะเกิน <laughs> ตัวมันใหญ่เหมือนกันเนี่ยไก่
อืม ผมนึกว่ากินผลไม้ผลไม้
อืม
อืม กินปลาไหมเนี่ย
คิดถึงน้ำจิ้มแจ่ว
เนาะน้ำจิ้มแจ่วบ้านเราอร่อยกว่าเนาะ อ่ะก็เรียกมันมันไม่ถูกปาก
มาคราวหน้าก็เอาตำแม่งมาสักกระปุกหนึ่ง
ผมว่าไอ้น้ำจิ้มไก่ของ ของห้าดาวอ่ะโอเคนะพอได้นะ ผมชอบกินมันมันหวานเปรี้ยวๆเลย ของเหมือนเหมือนวิเชียรบุรีอ่ะ
อืม
คือคนที่นี่เองมาถ่ายรูปลงเฟซเลยนะ แสดงว่าของเยรุนนี่ดังของเขาจริง
มาเลยครับด้วย
ๆอืม
ก็มากินข้าวกันเลยไง
อืม ข้าว คนเขมรนี่ เขาอย่างหนึ่งนะเขาไม่ค่อยกินข้าวเหนียว
อืม
ข้าวเหนียวนี่หากินไม่เถอะยาก
นะ สมัยนี้ยังไม่ค่อยกินข้าวเหนียว คนลาวเท่านั้นกินข้าวเหนียว
อืม ขนาดเราไปเมืองสตึงแตง คนลาวเองยังยังไม่ค่อยกินข้าวเหนียวนะ
อาหารหลักของเขาคือปลา
อืม
ก็ปลาคนเขมรต้องกินปลาไม่กินไก่
ใช่ ใช่ ใช่
อร่อยไหมไก่ย่าง เค เอฟ ซี
<laughs> โดนหลอก
เนี่ยก็ดู
อืม
ดูเดี๋ยวทุกคนมาก็ลง
คน คนมาก็ลงมาดูนะ ดูว่าเหมือนคนแบบมีตังค์อะนะ
อืม
ที่ไม่นั่งกินก็เหมือนคนแบบ มีกระตังอ่ะ นั่งกินร้านดังของเขาจริงๆ
เหมืองกลางทางเหมือนมันพยาธิไงที่เชียงตุงมันมาแวะถึงกลางทางแล้วมา
อืม คือต้องกินตรงนี้
แต่ว่าเขาไม่มีเนี่ยเขามีริมทาง
อืม
อืม
โอเคก็คะแนนเต็มสิบให้ประมาณแปดเนาะ
แปด
อืมแปดไม่ได้ แต่ดีว่าอากาศไม่ร้อน ผมเป็นคนชอบกินหนังเลยมาเจอไก่แบบนี้มันก็เลยลำบาก <laughs> อาจจะแบบ มันจะแห้มๆไปหน่อยนะ ในบ้านเราก็หนึ่งก็ก็จะกลัวเรื่อง เอ่อเขาเรียกอะไรความสะอาดแล้วก็ความกลัวเป็นมะเร็งนะกลัวเป็นมะเร็งก็อาจจะไม่ค่อยกินไอ้หนังไก่แบบไม่ไหม้ บ้านเรานี่จะทาจนเหลืองนะ ทาจนเหลือง
อันนี้เป็นกระดูก
กองข้างนอกได้
อ่า
ไม่เป็นไรหรอกเออ
โอ้กินเก่งอ่ะใช้ได้เลยโอ
เอาอีกสัก้ตัวไหม
<laughs> ไม่พอ
เอาตัวเล็กๆ
อืม
เนื้อให้ลูกหนังแม่กินเพราะลูกไม่กินหนัง
อืม อืม มีคนไม่กินหนังเยอะนะ
เนี่ยไม่กินหนังไม่กินดำๆลูกสาวนั้น
ผมเลยไม่ค่อยกินเนื้อ อืมไม่ยำอ่ะ อืม
ตุ้ย
เออ
ตุ้ยตุ้ย
ไปไป
เก้าสิบเก้าสิบหกกิโล
อ๋อ
เก้าหก
เก้าสิบหกแล้วเหรอ
เก้าสิบหกแล้ว อืมชอบกินเกิดป่า มีบ่อตัวเองก็วิทย์ไม่ได้
ร้านนี้ก็ไม่ใช่ว่าเปิดนานนะ
อืมผม
แบบ
มันยังไม่พร้อมอะไรสักอย่างแค่เติม
ไม่ดูสังกะสีก็รู้
อืม
แต่มาขายแล้วก็ดังอาจจะดังในโซเชียลได้ดังในไหน ก็ถึงบอกว่าเขาทำแป๊บเดียวเขาได้บ้านหลังนึงแล้วคนแท็กซี่ก็ยังงง อืม
ช้าๆค่ะ
สับกันไป
อืม
ทุกคนก็มาหยิบคนละตัวได้ตัวเนาะ
อืม อืม
เห็นถุงน้ำจิ้มเนาะขำอ่ะ
อืม
แล้วถุงหิ้วธรรมดาแน่ถุงเล็กใส่แล้วก็มัดเลย
อืมนี่เหมือนกัน เขาไม่มีมัดหนังกระติก
ไม่มีถุงน้ำจิ้มแบบบ้านเรา
อืม <laughs> สุดยอด อร่อยตี้
เนื้อล้วนๆแล้ว น้องกินเนื้อใช่ไหม
ถ่ายกันไม่นานนะผมขอถ่ายต่ออีกนั่นนะ
ไปยืนถ่ายเลย ห้ามอาย
คนคนไกลเหรอ
เดี๋ยวจำติ๊กนะจำติ๊กนะยังไม่รีบเลยเนาะ นะเดี๋ยวเราไปดู เนี่ยฝั่งนี้เขา ก็จะมีที่ นั่งกินนะปูเสือนี่ก็กินได้นะฝั่งตรงข้ามเขาก็มีขายนะแต่คนก็ไม่ค่อยเข้านะ เนี่ยเขาก็มากินร้านนี้ร้านเดียว นี่ โอ้ โห เนี่ยเอาไก่ขึ้นแล้วไก่ขึ้นแล้ว โอ้โหทีละสิบตัว หมูนี่ขึ้นใหม่ นี่เก็บตัวเอาลงแล้วฮะ โอ้โหนึกว่าจะเอาสองสองตัวสิบสิบตัวนะยกไม่ไหวนะโอ้โห โอ้ไปดูนะขายดิบขายดีอ๋อไปอุ่นฝั่งนู้นอีกที ลงตะกร้า นี่คนสับก็สับไปฮะ เขาจะออกไม่ไหม้หน่อยนะ ส่วนเสร็จแล้วเอาตรงนู้น ขึ้นไปแล้วอนุนดาห้าจะห่อกลับ มีไก่ดำด้วยครับ โน่เนี่ยมีไก่ดำไหมมีไก่ดำสองตัว โอ้ อันนี้อันนี้ไก่มอนมอนกระเดาเหรอ อ๋อมอนขมเมาอ๋อนี่คือไก่ดำนะมีมอนขมเมาด้วยครับไม่ใช่มอนกระเดาเนาะมอนขมเมา โอ้นี่เป็นไก่ดำฮะ นี่ไง ฝามันมีไก่ดำด้วย <laughs> เออไก่ดำ ไม่เป็นไก่ดำ อืม แล้วก็จะทาน้ำจิ้มนะ สูตรเด็ดเขา โอ้โห นี่แล้วก็แบบนี้มันก็จะแห้งๆใช่ไหมฮะมันก็จะมีมันติดแต่นี่ก็จะทาน้ำมันด้วย อ๋อทาสองข้างเลย ขายเยอะจริงๆฮะดูดูคนเต็มร้านเลยฝั่งนี้ มาอีกแล้วครับ โอ้วันละห้าร้อยตัว มันแน่นอนจริงๆยังไงก็เกินถ้าวันละห้าร้อยตัวนะ โอ้ ปั๊มร้อยนะเนี่ยเนี่ยปั๊มร้อยตัวนะ อือ โอ้ขายดีจริงๆครับนี่ผมถ้าไม่ไม่เห็นด้วยตาเปล่านี่ดูดิมันมีไก่ดำด้วยลุงหนุ่นๆมันมีไก่ดำด้วยนี่นี่เห็นมีมีไก่ดำด้วยไหมไก่ดำ โอ้ขายจนร่ำจนรวยครับ นี่อันนี้ชื่ออะไรยายยายอาลีเหรอ ฮะยายลุนนะยายลุน เออเป็น เป็น ไก่ย่างยายลุนนะเนี่ยไก่ย่างมอนอังยายลุนนะฮะก็เป็นร้านที่อยู่จาก ไปปัวนะไปปัวประมาณ ตือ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 ปัวประมาณกิโล ตือปัวนะประมาณกิโล อืม อืมไก่ดำฮะ
ពូអានេះអត់មានណាទិនយកណាឯង
เราเลือกตรงนู้นเลย <laughs> เลือกตรงนู้นได้ อืม
อู้ไก่ดำ
อืมนี่ครับเขาลูกค้ามาปุ๊บเนี่ย ไปเลือกตรงนู้นได้เลยฮะเลือกตรงนี้จะเลือกไม่ได้ไม่เลือกต้องเลือกฝั่งนู้นฮะ เมื่อกี้มากินแป๊บเดียวนะโอ้โหลงอีกแล้วนะ
นั่นในไก่ดำ
อืมมีไก่ดำนี่นี่อันนี้ไก่ดำ
นั่นในไก่ดำ
ไก่ดำมันจะเลือดจะจะโซนสีแดงๆนะ อันนี้ก็สำหรับคนที่ชอบกินไก่ดำก็จะมีไก่ดำโดยส่วนมากไก่ดูแล้วมันจะเป็นเหมือนไก่บ้านเนาะเหมือนไก่บ้านไหมลูกเหมือนไก่บ้านเนาะ
เหมือน
เหมือนไก่บ้านนะจะ
นั่นในไก่ดำ
เออเป็นไก่ดำนะเป็นไก่ดำลูกที่หนึ่งสองสามสี่ห้า
แต่มันมีลูก
เจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดประมาณยี่สิบตัวนะโดยส่วนมากถ้าเอาไก่ลงแล้วอยู่ประมาณแถวละยี่สิบตัวอืม แถวละยี่สิบตัว โอ้นะ รถมาจอดนี่มี มีแต่เล็กซัสมีแต่แคมรี่นะมาจอดกินกันนะนู่นมีฟอร์จูเนอร์นู่นจะเป็นรถทหารด้วยหรือเปล่านู่นมานั่งกิน ครอบครัวอยู่ฝั่งนู้นนะ ฝั่งตรงข้ามก็จะมีฮะแต่ว่าคนก็จะกินน้อยๆนะ เขาจะชอบไปกินไก่ย่างยายลุนนะยายลุน มากกว่านะขอจบคลิปแค่แค่นี้ครับขอบคุณที่ติดตามครับ การใจสายไฟสายแลนสายโทรศัพท์ก็ เดี๋ยวเราเดินทางกันกลับนะฮะเดี๋ยว คนไหนผ่านไปผ่านมาจะไปทางปัวไปทางเสียมเรียบนะครับ เขาจะอยู่ฝั่งขวานะถ้ามาจากปอยเปตนะขอบคุณที่ติดตามครับการใจสายไฟสายแลนสายโทรศัพท์ คะแนนความอร่อยผมให้แปดเต็มสิบครับสำหรับคนไทยที่ อาจจะชอบแบบของไทยเนาะก็เลยอาจจะไม่ค่อยถูกปากเขาเท่าไหร่นะ อ่าหรือมาดูรถเขาหน่อย รถไม้ไผ่ ที่เหลือก็เขาก็ มานั่งกินกันนะ เป็นครอบครัวนะนั่งล้อมวงกัน